อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ฟะกอดกอลัลลอฮุตะบาเราะกะวะตะอาลาวะฮุวะอัศดะกุลกออิลีน วะลาตะฮินูวะลาตะฮซะนูวะอันตุมุลอะลาอูนอินกุนตุมมุมินีน ศอดะกัลลอฮุลอะซีม อัลลอฮุมมะอะอินนาวะลาตุอินอะลัยนาอัลลอฮุมมันซุรนาวะลาตันซุรอะลัยนา ร็อบบิยัสซิรวะลาตุอัสซิร ขอความรักความปรารถนาดีความเอ็นดูเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระเป็นเจ้าแห่งเราจงประสบแด่ท่านผู้ติดตามรับชมที่รักและเคารพยิ่งทุกท่านครับ เราอยู่ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกันกับ40ประการสร้างบ้านให้เป็นวิมาน เมื่อครั้งที่แล้วเราอยู่กันในคำเตือนหรือสิ่งที่เราควรจะได้ประพฤติปฏิบัติ ก่อร่างสร้างตัวก่อกำเนิดทำริเริ่มขึ้นมาในบ้านของเราให้ได้ในประการที่6เมื่อครั้งที่แล้วก็คือพยายามรณรงค์ส่งเสริมให้คนในบ้านได้มีบทรำลึกถึงอัลลอฮ์ในการเดินเข้าไปในบ้านเพื่อจะได้ไม่เอาชัยฏอนเข้าไปด้วยมีบทรำลึกถึงอัลลอฮ์มีการขอวิงวอนขอปกป้องจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อจะออกมาจากบ้านเพื่อจะได้ไม่ให้คนในบ้านที่สมาชิกในบ้านออกมาจากบ้านแล้วต้องมาพบมาเจอมาผ่านการหลอกลวงจากชัยฏอนไม่ว่าจะเป็นชัยฏอนในรูปแบบใดก็ตามนั่นคือประการที่6ที่ผ่านมาวันนี้เข้ามาสู่ในประการที่7ยังคงเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันกับการรังสรรค์การต่อเติมบ้านของเราให้สวยงามให้งดงาม ท่านที่เคารพครับลองนึกภาพดูว่าณวันนี้ บ้านช่องหลายบ้านตอนนี้มีระบบรักษาความปลอดภัย มีระบบที่เราใช้ในการดูแลรักษาคนในบ้านให้รอดพ้นจากขโมยให้รอดพ้นจากอาชญากรรมต่างๆผมยกตัวอย่างเช่น ในวันนี้เรามีระบบการรักษาความปลอดภัยที่บานประตู ประตูวันนี้ไม่ได้เป็นเพียงสลักใส่กลอนแต่เพียงเท่านั้นวันนี้ประตูมีการใส่สัญญาณกันขโมยเข้าไปเมื่อประตูถูกเปิดโดยไม่ได้ใส่รหัสจะมีสัญญาณเตือนส่งต่อไปยังสถานีตำรวจส่งต่อไปยังสำนักงานรักษาความปลอดภัยหรือที่เราเรียกกันว่า Security ที่บ้านช่องนั้นๆได้ว่าจ้างเอาไว้ให้ดูแลเราจะเห็นได้ว่าในหมู่บ้านหลายหมู่บ้านมีป้อมยามก่อนที่ สมาชิกในบ้านจะเข้าไปมีไม้กั้น นะครับเขาสแกนจากทะเบียนรถเมื่อทะเบียนรถเป็นทะเบียนที่ลงทะเบียนเอาไว้ไม้กั้นนั้นก็จะเปิดออกแต่ถ้าหากว่าเป็นทะเบียนรถที่ไม่ใช่ไม้กั้นจะไม่เปิด ยามหรือผู้รักษาความปลอดภัยจะต้องมาขอแลกบัตรกับผู้ที่ต้องการที่จะเข้าไปสู่หมู่บ้านนั้น โดยแลกบัตรของตนเองเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานในการก้าวเข้าไปในการเดินทางเข้าไปสู่หมู่บ้านหลังนั้นหมู่บ้านนั้น เพื่ออะไรครับเพื่อเป็นการบ่งบอกว่าบ้านหลังนั้นหมู่บ้านนั้นชุมชนนั้นได้รับความคุ้มครองได้รับการดูแลรักษาความปลอดภัยจากกลุ่ม Security หรือเราเรียกกันว่ายามรักษาการนั่นเอง นั่นคือบ้านที่เราเห็นกันในปัจจุบันเป็นการรักษาให้รอดพ้นจากฝีมือมนุษย์ด้วยกันที่มองเห็นไม่ว่าจะเป็นการขโมยการโจรกรรมหรือการปล้นหรือในรูปแบบใดก็ตามได้ในระดับหนึ่ง บางบ้านมีการติด สัญญาณการขโมยบางบ้านมีการรักษาความปลอดภัยด้วยกับการติดกล้องวงจรปิด กล้องวงจรปิดวันนี้เมื่อมีภาพเคลื่อนไหวเกิดขึ้นแม้แต่กระทั่งที่สถาบันอัรรอบิตีก็มีกล้องอยู่เป็นจำนวน 20-30 ตัวมีการขยับเกิดขึ้นในจุดที่กล้องจับภาพมันจะส่งสัญญาณมันจะส่งคำเตือนมันจะส่งการแจ้งเตือนมาที่โทรศัพท์มือถือของผู้รับผิดชอบว่าในจุดนั้นมีการเคลื่อนไหวของวัตถุในจุดนั้นมีการเคลื่อนไหวของบุคคล นี่คือการรักษาความปลอดภัยของเคหสถานของสถานที่ที่เป็นองค์กรสำคัญสำคัญที่อาศัยเทคโนโลยีอาศัยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในการดูแลบ้านเรานอกเหนือจากเราจะได้ดูแลรักษาด้วยกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเหล่านี้ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ศาสนาสนับสนุนส่งเสริมถ้าหากว่าเรามีกำลังความสามารถในการ ใช้ในการซื้อในการเลือกอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้มาดูแลรักษาทรัพย์สินในบ้านของเราแต่มันมี อุปกรณ์มันมีวิธีการ มันมีวิธีการในการรักษาความปลอดภัย คนในบ้านของเราให้รอดพ้นจากชัยฏอน ท่านที่เคารพครับในวันนี้อยากจะได้นำพาท่านทั้งหลายเข้าสู่เรื่องที่เกี่ยวข้องกันกับการรักษาความปลอดภัยจากชัยฏอนในบ้าน ในหนังสือนี้ระบุเอาไว้ในคำเตือนที่7หรือในประการที่7ว่ามุวาซอละกิรออะติซูเราะติลบากอเราะห์ฟิลบัยตีลิตอรดิชชัยฏอนมินฮู ซึ่งมีความหมายก็คือ พยายามให้ในบ้านนั้นมีการอ่านซูเราะห์บากอเราะห์ ซูเราะตุลบากอเราะห์ในบ้านเพื่อเป็นการขับไล่ชัยฏอน มันไม่ซ้ำกันนะครับกับในประการที่6ในตอน EP ที่ผ่านมา EP ที่ผ่านมานี้พูดถึงเราจะคัดกรองคนที่จะเข้าไปในบ้านเอาเฉพาะสมาชิกไม่เอาชัยฏอนเข้าไปด้วยเราจึงก้าวเข้าบ้านด้วยกับการซิกรุลลอฮ์ชัยฏอนจึงไม่สามารถเข้าไปได้ เราออกจากบ้านด้วยการซิกรุลลอฮ์เราจึงไม่ต้องไปพบพานกับชัยฏอน แต่นี่กำลังหมายถึงบ้านที่มีชัยฏอนอยู่แล้ว บ้านที่มีมารร้ายหลบซ่อนแอบแฝงสิงสู่อยู่ในบ้านเราจะขับไล่มันออกไปอย่างไร กันกับขับไล่มันต้องมาคู่กันนะครับในการขับไล่ชัยฏอน ขับไล่มารร้ายไม่ว่าจะเป็นมารร้ายในรูปแบบของมนุษย์มารร้ายในรูปแบบของยินมารร้ายในรูปแบบของชัยฏอนนั้นวิธีการขับไล่ในแบบอิสลามเราไม่สามารถที่จะใช้กล้องวงจรปิดเราไม่สามารถที่จะใช้สัญญาณกันขโมยเพื่อดักจับเพื่อกักกันชัยฏอนต่างๆเหล่านี้นอกเหนือจากการอ่านซูเราะห์บากอเราะห์ให้เกิดขึ้นในบ้าน ใช้คำว่าอ่าน นั่นหมายถึงมันไม่เกี่ยวข้องกันกับการเปิดใน YouTube หลายบ้านตอนนี้ฮิต หลายบ้านตอนนี้ พยายามทำให้บ้านของตัวเองมีเสียงพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานด้วยการเปิดถ้าเป็นสมัยก่อนจะเป็นการเปิดเทปขยับมาเป็นซีดีขยับมาเป็น MP3 ขยับมาเป็น YouTube ขยับมาเป็น ที่สุดแล้วสิ่งที่ศาสนาต้องการจริงๆนั่นก็คือกิรออะห์ คือการอ่านออกจากปากของคนที่อยู่ในบ้าน คำว่าอ่าน เมื่อมองในหลักวิชาการที่เกี่ยวข้อง ผมยกตัวอย่างมองในหลักวิชาการของนิติศาสตร์อิสลามกิรออะห์ก็คือการตะลัฟฟุซ การพูดออกไปและผู้ที่พูดนั้นได้ยินเสียงที่ตัวเองเปล่งออกไปด้วย เหมือนกันกับในรุกลละหมาดมีการกิรออะตุลฟาติฮะห์มีการอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์พร้อมกับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมหรือบัสมาละห์การอ่านนี้มันจะต้อง ผู้ที่อ่านจะต้องได้ยินเสียงของตัวเองที่อ่านออกไป ดังนั้นสิ่งที่เราทำกันอยู่มันคือการเปิดให้ใครฟัง เราเปิด YouTube ผมไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องที่ผิดพลาดแต่การเปิดเป็นเรื่องที่ดีตรงที่จะได้สร้างความสร้างสมังะให้เกิดขึ้นกับคนในบ้านจะได้อยากอ่าน เหมือนเราเปิดเพลง เมื่อเราเปิดเพลงเราก็อยากจะร้องตามเพลงที่เราเปิด อ่านกุรอานเปิดกุรอานก็เช่นเดียวกันนัยยะที่ดีมุมที่ดีที่น่ามองในการเปิด YouTube กุรอานก็คือมันจะได้เป็นการส่งเสริมมันจะได้เป็นการสร้างความอยากความต้องการที่จะอ่านด้วยกับปากของตัวเองให้เกิดขึ้นกับคนในบ้านนั่นเองดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ศาสนาสนับสนุนแต่ที่ดีที่สุดมันไม่ใช่แค่เพียงการเปิดแต่มันคือการที่คนในบ้านได้หยิบจับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานขึ้นมาอ่านผ่านลมปากของตัวเองและให้ตัวเองได้ยินเสียงการอ่านนั้นนั่นจึงจะเรียกว่าเป็นการอ่านหรือกิรออะห์ที่ถูกต้องที่จะสามารถที่จะขับไล่คนในบ้านให้ขับไล่ชัยฏอนให้ออกไปจากบ้านของเรานะครับรวมถึงคนในบ้านด้วย คนในบ้านที่เป็นชัยฏอนก็จะไม่อยากอยู่ในบ้านที่มีการอ่านซูเราะตุลบากอเราะห์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งว่าลาตัจอะลูบุยูตะกุมกูบูรอ ท่านนบีได้กล่าวว่าพวกท่านอย่าได้ทำให้บ้านของท่านเป็นกุโบร คำว่าทำให้บ้านของพวกท่านเป็นกุโบรนั่นก็หมายถึงเป็นสถานที่ฝังเรือนร่างที่ไร้ชีวิต บ้านใดก็ตามนะครับที่ไม่มีการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานบ้านนั้นไม่ต่างกันกับสุสานที่มีไว้ฝังเรือนร่างที่ไร้วิญญาณนบีได้กล่าวว่าลาตะจอะลูบูยูตะกุมกูบูรอท่านอย่าได้ทำให้บ้านของพวกท่านเป็นสุสาน อินนัชชัยฏอนนะยันฟิรุมินัลบัยติลลซีตุกรออูฟีฮิซูเราะตุลบากอเราะห์เอากามากอล ท่านนบีได้กล่าวว่าท่านอย่าได้ทำให้บ้านของท่านเป็นสุสาน เพราะแท้ที่จริงแล้วชัยฏอนหรือมารร้ายนั้นมันจะหลีกหนีมันจะหลบมันจะถูกตะเพิดออกไป ในบ้านที่มีการอ่านซูเราะห์บากอเราะห์ ท่านที่เคารพชัยฏอนมันพร้อมมันอยากอยู่กับเราอยู่แล้ว มันไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งมันอยากจะอาศัยเคหสถานของเราเป็นที่ซุกหัวนอนของมัน เราไม่ต้องการต้อนรับมันเราพูดว่าฉันไม่ต้อนรับมันไม่ไปหรอก เราทำยังไงมันก็ไม่ไปอย่างเดียวที่เราจะสามารถตะเพิดมันให้ออกไปจากบ้านของเราได้นั่นก็คือคนในบ้านต้องอ่านซูเราะห์บากอเราะห์กันบ้าง ท่านที่เคารพครับมองตรงนี้ศาสนาต้องการอะไรกับเราต้องการจะบอกอะไรกับเราตำราเล่มนี้ข้อมูลชุดนี้ผมต้องการจะบอกกับท่านว่าบ้านหลังใดก็ตามที่ไม่มีการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานฟังอีกครั้งนะครับผมไม่ได้พูดถึงเปิดพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานไม่ได้พูดถึงการฟังพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานผ่านระบบโซเชียลมีเดียในรูปแบบใดก็ตามแต่ผมกำลังพูดว่าการกิรออะห์ การหยิบกุรอานขึ้นมาแล้วมองด้วยตาแล้วอ่านด้วยปากของตนเองนี่ต่างหากที่จะสามารถขับไล่ชัยฏอนแขกที่เราไม่ได้รับเชิญให้ออกไปจากบ้านของเราไปให้พ้นไปให้ไกลๆและเชื่อเถอะครับอยากรู้ว่าสมาชิกในบ้านของเราคนใดเป็นชัยฏอน อยากรู้ว่าใครบ้างที่เป็นชัยฏอนในคราบของมนุษย์ลองหยิบกุรอานมาแจกตามจำนวนคนของคนในบ้านและให้ได้ฝึกให้ได้อ่านให้ได้เรียนรู้ให้ได้ศึกษาให้ได้มาอ่านร่วมกันในซูเราะตุลบากอเราะห์พูดอย่างนี้แล้วทิ้งไว้แค่นี้ท่านอาจมีความรู้สึกว่าซูเราะห์บากอเราะห์นี่มันยาวเหลือเกิน กินพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานไปต้อง2 ยุสกว่าๆด้วยซ้ำนะครับมีหลายอายะมีหลายโองการมีเป็นร้อยๆอายะ ยาวเกินไปคนในบ้านอ่านไม่ไหวหรอก ท่านที่เคารพลองดูว่าหลักธรรมคำสอนของศาสนาไม่ได้บังคับชีวิตหนึ่งชีวิตใดจนเกินความสามารถลายุกัลลิฟุลลอฮุนัฟซัน อิลลาวุสอาฮาอัลลอฮ์จะทรงไม่บังคับชีวิตหนึ่งนอกเหนือจากชีวิตนั้นจะสามารถที่จะกระทำได้ไม่บังคับใครจนเกินขีดความสามารถของมนุษย์เป็นไปไม่ได้ดังนั้นเมื่อวันนี้ เรามองว่าการอ่านซูเราะห์บากอเราะห์ทั้งต้นมันยาวมันยาก ท่านนบีได้กล่าวว่าไงครับท่านนบีได้กล่าวว่า บุคคลใดก็ตามหรือใครก็ตามที่ทำการอ่านสองอายัดสุดท้าย ของซูเราะห์บากอเราะห์ กาฟาตาฮูเพียงพอแล้วสำหรับเขาในโลกนี้และในสัมปรายภพนั่นหมายความว่าในชีวิตของเราในบ้านของเราในเคหสถานของเราเราต้องการที่จะวางกับดักชัยฏอนเราต้องการที่จะขับไล่ชัยฏอนเนรเทศมันออกไปต้องการที่จะขีดเส้นว่านี่คือเขตแดนที่ชัยฏอนเข้าไม่ได้สิ่งที่เราจะเอามากั้นเป็นเขตแดนไม่ใช่รั้วลวดหนามเพราะมันถูกรื้อเมื่อไหร่ก็ได้แต่สิ่งที่เราจะเอามากั้นเป็นเขตแดนระหว่างบ้านของเรากับชัยฏอนที่ถูกสาปแช่งนั้นนั่นก็คือการอ่านซูเราะห์บากอเราะห์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสองอายัดสุดท้ายในซูเราะตุลบากอเราะห์เริ่มต้นตั้งแต่บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมลิลลาฮิมาฟิสสามาวาติวะมาฟิลอัรฎ์วะอินตุบดูมาฟีอันฟุซิกุมจนกระทั่งจบซูเราะห์บากอเราะห์นี่คือสองโองการสุดท้ายที่มักถูกอัญเชิญในการทำซิกรุลลอฮ์หรือเราเรียกกันว่าทำอิซิกุโบนั่นเองนะครับนี่คือนัยยะของหลักธรรมคำสอนศาสนาที่ถูกสอดแทรกเอาไว้ในพิธีกรรมต่างๆซึ่งบางครั้งบางทีเจ้าของบ้านที่เชิญคนไปก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมเขาถึงมีการอ่านสองอายัดของซูเราะห์บากอเราะห์ที่อ่านก็เพื่อเป็นการขับไล่ชัยฏอน บ้านเรา ใครมันจะรักบ้านเราได้เท่าเราไม่มีหรอก เราสร้างมันมาเรานอนอยู่ที่นั่นเรากินอยู่ที่นั่นเรามีความสุขอยู่ที่นั่นดังนั้นถ้าจะถามว่าใครจะสามารถหรือใครที่จะจริงจังจริงใจ ในการขับไล่แขกที่ไม่ได้รับเชิญที่เราเรียกว่าชัยฏอนออกจากบ้านได้อย่างจริงจังก็คือเจ้าของบ้านนั่นเอง ดังนั้นหน้าที่นี้เป็นหน้าที่ของคนในบ้านทุกคน ที่จะต้องขับไล่มารร้ายขับไล่แขกที่เราไม่ได้รับเชิญไม่มีใครต้อนรับให้พ้นไปจากบ้านด้วยการอ่านอย่างน้อยก็คือซูเราะห์บากอเราะห์สองอายัดสุดท้ายท่านที่เคารพพูดอย่างนี้แล้วนอกเหนือจากรณรงค์ บ้านไหนที่มีความสุข โดยที่ชัยฏอนอยู่ด้วยชัยฏอนมันก็จะมาสุขด้วย ในขณะที่ท่านรับประทานอาหารชัยฏอนก็จะรับประทานอาหารด้วยในขณะที่ท่านนอนอยู่บนเตียงชัยฏอนก็จะมานอนด้วยในขณะที่ท่านมีความสุขฉันสามีภรรยาชัยฏอนก็จะมาร่วมวงด้วย เราจำเป็นต้องขับไล่มันออกไปเอามันไว้ไม่ได้และอย่างเดียวที่เป็นไม้เบื่อไม้เมาของมันเหมือนกับงูเห่ากับเชือกกล้วย นะครับที่โบราณเขาบอกที่มันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้เหมือนกับ อะไรครับที่เป็นข้อเปรียบเทียบที่มันไม่สามารถที่จะมารวมตัวกันได้สิ่งต่างๆเหล่านี้มัน มีสิ่งที่มันแพ้ทางกันอยู่ เราไม่สามารถเอาชนะมันได้ด้วยเรื่องอื่นสิ่งที่อัลลอฮ์ให้มาเป็นอาวุธในการจัดการกับชัยฏอนนั่นก็คือซูเราะตุลบากอเราะห์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวไว้ในอีกหะดีษบทหนึ่งว่า อิกรออูซูเราะตัลบากอเราะห์ฟีบุยูติกุม ฟะอินนัชชัยฏอนะลายัดคุลุบัยตันยุกรออูฟีฮิซูเราะตุลบากอเราะห์ เมื่อสักครู่นี้หะดีษเมื่อสักครู่ก่อนหน้าผมได้บอกว่าอ่านซูเราะห์บากอเราะห์จะขับไล่ชัยฏอนเมื่อไล่ไปแล้วเราก็ต้องทำรั้วรอบขอบชิด ท่านนบีได้กล่าวในหะดีษในที่อัญเชิญเมื่อสักครู่ว่าอิกรออูพวกท่านทั้งหลายจงอ่านซูเราะห์บากอเราะห์ในบ้านของพวกท่านอีกครั้งนะครับอ่านในบ้านของพวกท่านอ่านผมบอกไปแล้วอ่านก็คือการอ่านเปล่งเสียงออกมา จงอ่านซูเราะห์บากอเราะห์ในบ้านของพวกท่านเพราะแท้ที่จริงแล้วฟะอินนัชชัยฏอนลายัดคุลุบัยตันเพราะแท้ที่จริงแล้วชัยฏอนหรือมารร้ายมันจะไม่กล้าก้าวล่วงเข้าไปในบ้านที่ยุกรออูฟีฮิซูเราะตุลบากอเราะห์ในบ้านที่มีการอ่านซูเราะห์บากอเราะห์นอกเหนือจากเราไล่มันออกแล้วเรายังขีดเขตแดนกับมันด้วยว่าเขตนี้แกเข้าไม่ได้อีกแล้วไอ้ชัยฏอนเอ๋ยเพราะเราได้อ่านซูเราะห์บากอเราะห์เพื่อเป็นเขตแดนเป็นชายแดนระหว่างเรากับมันว่าเขตนี้เป็นอธิปไตยของเรามันเข้ามาไม่ได้อีกแล้วก็ด้วยกับซูเราะห์บากอเราะห์ตกลงไล่ก็ใช้บากอเราะห์นะครับกันก็ใช้บากอเราะห์ทั้งกีดและกันใช้บากอเราะห์ทั้งสิ้นท่านที่เคารพครับนี่คือส่วนหนึ่งที่เราจะทำให้ นอกเหนือจากเราพยายามรังสรรค์ความสุขแต่งแต้มต่อเติมหรือเราจะใช้คำว่าอะไรก็ตามในการทำให้ความสุขมันเกิดขึ้น เราพยายามหาทรัพย์สินเงินทองพยายามซื้อเฟอร์นิเจอร์พยายามซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาในบ้านของเราสังเกตดูไหมว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่สุขสักทีมันจะสุขอย่างสมบูรณ์ได้อย่างไรก็ในเมื่อศัตรูตัวฉกาจ ที่มันคอยประกาศว่ามันจะหลอกล่อเรามันจะหลอกล่อลูกหลานอาดัมให้หลงผิดให้หมดความสุขทั้งในโลกนี้และสัมปรายภพมันอยู่ในบ้านเดียวกันกับเรา บ้านท่านจะเล็กจะใหญ่ไม่สำคัญสำคัญอยู่ตรงที่มันมีชัยฏอนอยู่ในบ้านด้วยหรือเปล่าถ้าบ้านหลังใหญ่มีชัยฏอนอยู่ด้วยบ้านนั้นก็จะแคบลงทันทียิ่งถ้าบ้านหลังเล็กมีชัยฏอนอยู่ด้วยมันจะยิ่งหาความสุขไม่ได้แน่ๆท่านที่เคารพครับในอีกหะดีษอีกบทหนึ่ง นะครับท่านนบีได้เล่าให้เราฟังว่าอินนัลลอฮะตะอาลากะตะบะกิตาบันกอบลาอัยยัคลุกอสสามาวาติวัลอัรฎบิอัลไฟอาม ท่านนบีได้เล่าให้เราฟังว่าแท้ที่จริงแล้วอัลลอฮ์ได้ส่งบันทึก นะครับในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานก็คือบนเลาฮุลมะฟูซว่าก่อนที่จะทำการสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดิน นะครับก็คือที่อารัชของพระองค์ได้บันทึกเอาไว้ ก่อนที่จะสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินถึง 2,000 ปีด้วยกัน วะอันนะฮูอันซะละมินฮูอายะตัยนี ว่าพระองค์จะได้ประทานสองอายัดลงมา ทุกอย่างถูกกำหนดเอาไว้แล้วอัลลอฮ์ได้ทรงบันทึกเอาไว้ว่าสิ่งที่พระองค์จะได้ประทานมาให้กับพวกเราในฐานะบ่าวของพระองค์นั้นคือสองโองการ สุดท้ายของซูเราะห์บากอเราะห์ เป็นความจงใจเป็นพระประสงค์ของเอกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ต้องการให้สองโองการนี้ สองโองการสุดท้ายของซูเราะห์บากอเราะห์เป็นอาวุธเป็นเครื่องมือเป็นอุปกรณ์ป้องกันเป็นระบบรักษาความปลอดภัยในบ้านของมุสลิม เป็นระบบรักษาความปลอดภัยในบ้านของมุสลิมไม่ให้ชัยฏอนเข้ามาอัลลอฮ์ทรงกำหนดเอาไว้ตั้งแต่ก่อนสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินท่านที่เคารพแปลว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ เราปกป้องบ้านเราเชิญคนโน้นคนนี้ไปขอดุอาที่บ้านเชิญคนนั้นคนนี้ไปทำซิกรุลลอฮ์ที่บ้านแต่คนในบ้านกลับ ไม่สามารถที่จะปกป้องตัวเองให้รอดพ้นได้อย่างนี้ไม่มีประโยชน์ อัลลอฮ์ได้ทรงกล่าวได้บอกกับท่านนบีนบีมาบอกกับเราว่าวะลายุกรออานิฟีดารินซาลาซาลายาลิน ฟายักรอบุฮัชชัยฏอนบ้านใดก็ตาม ที่ไม่มีการอ่านสองอายัดสุดท้ายของซูเราะห์บากอเราะห์ ถึง3วัน เตรียมตัวได้เลยชัยฏอนพร้อมประชิดบ้านชัยฏอนพร้อมที่จะยึดบ้านนั้นให้เป็นเมืองขึ้น ท่านที่เคารพ พูดอย่างนี้ คงหลีกเลี่ยง คงหาข้ออ้างอื่นไม่ได้สำหรับการที่เราจะต้องกำหนดให้ตัวเราและคนในบ้านของเราจะเป็นวันใดก็ตามอย่างน้อยๆในทุกๆ3วันต้องให้คนในบ้านได้อ่านสองอายะสุดท้ายในซูเราะห์บากอเราะห์ซึ่งจริงๆแล้วมันคืออัซการ์หนึ่งมันคือหลักปฏิบัติมันคือซิกเกตหนึ่งมันคือการรำลึกถึงอัลลอฮ์ในอีกประเภทหนึ่งที่ท่านนบีได้แนะนำว่าใครก็ตามที่อ่านสองอายะสุดท้ายของซูเราะห์บากอเราะห์เพียงพอแล้วสำหรับเขานั่นแปลได้ความว่าเพียงพอแล้วสำหรับการแสวงหาความสุขเพิ่มเติมก็อ่านสองอายะสุดท้ายของบากอเราะห์เพียงพอแล้วสำหรับการปกป้องคุ้มครองให้รอดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีก็เพียงพอแล้วสำหรับการอ่านสองอายะสุดท้ายในซูเราะตุลบากอเราะห์ท่านที่เคารพครับกับสุดท้ายตรงนี้สิ่งที่อยากจะฝากสิ่งที่อยากจะบอกกับท่านทั้งหลายบางเรื่องบางอย่างเราไม่ต้องไปถามหาเหตุผล อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องราวของศาสนาเรามีหน้าที่ก้มหน้าก้มตาทำและยินดียอมรับในสิ่งที่อัลลอฮ์ในสิ่งที่ท่านนบีได้ทรงกำหนดและพระองค์คือพระผู้สร้างเราเพียงแค่เป็นคนจ้างให้ช่างมาสร้างบ้านเราเท่านั้นแต่ทั้งหมดแล้วท้ายที่สุดอัลลอฮ์เป็นพระผู้สร้างเป็นต้นกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่างและเมื่อพระองค์ได้บอกกับเราแล้วว่าสิ่งที่จะสามารถปกป้องคุ้มครองปกปักรักษาตัวเราและบ้านของเราได้นั่นก็คือให้คนในบ้านได้อ่านซูเราะห์บากอเราะห์ สุดท้ายท้ายสุดนี้ฝากนะครับถ้าอะไรก็ตามที่เราไม่สามารถที่จะรักษามุวาซบะห์ไม่สามารถมุวาซอละห์ไม่สามารถมุดาวามะห์ไม่สามารถที่จะรักษาให้มันเป็นประจำต่อเนื่องได้ต้องวางเป็นกฎเหล็กในบ้านเอาเวลาใดก็ได้นะครับในทุกๆ3วันก่อนนอนถ้าทำได้ในทุกๆก่อนนอนให้อ่าน2อายะสุดท้ายถ้าไม่จำก็หามาแปะ นะครับให้ทุกคนในบ้านได้อ่านก่อนที่จะเริ่มต้นทำอะไรก็ตามที่เป็นกิจกรรมร่วมกันมันต้องเริ่มมันต้องทำมันต้องคิดแล้วมันต้องบังคับในบางครั้งจะปล่อยเลยตามเลยมันก็จะส่งผลทำให้ทั้งตัวเราลูกหลานของเราสมาชิกในบ้านของเราไม่มีวันประสบกับความสุขอย่างแท้จริงไม่มีวันเป็นบ่าวที่สมบูรณ์ต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงเพราะกินอยู่คุกคลีเกลือกกลั้วอยู่กับมารร้ายที่คอยหลอกล่ออยู่ตลอดเวลานั่นเองท่านที่เคารพครับในครั้งต่อไปนะครับเราจะได้พูดถึงข้อที่8นะครับข้อที่8นี้เป็นข้อที่มีรายละเอียดค่อนข้างมากนะครับเกี่ยวข้องกันกับการตะลีมอะห์ลิลบัยตีการสอนสั่งอบรมสมาชิกในบ้านในเรื่องใดบ้างนะครับติดตามกันในตอนต่อไปครับอินชาอัลลอฮ์วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์